ทำไมพูดอย่างซี่ทำไมพูดอย่างนี้
เองไม่เท่เลย
ทำไมอ่ะ
เองตรงไม่เท่เลยเริ่มแล้ว
เราอะไรกันเอาข่าวกันนะ
เข้ากลางนะเข้ากลาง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 ไว้เข้ากลางไว้เข้ากลางไว้
พี่ยอมพี่ยอม
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เดินเดินเดียวเดินเดียวพี่ยอมเดินเดียว
ไปซ้ายไหมฟ้าฟรีนะ
ฟ้าจะบีบเรา
ต้องกันหน่อยเดี๋ยวเพิ่งแหลก
เข้ามาเข้า
ครับพี่สวัสดีครับเพื่อนด้วยนะเพื่อนตายเพื่อนนะพี่
แล้วหนูแม่
ได้ลึกว่าสีฟ้า
มีเพื่อนด้วยมีเพื่อนด้วย
ใช่
อย่าไปไกล
เพื่อนจุบไปเชียว
โอ้โหไอ้เหี้ยตีไม้
ปิดตัวชุบเขาแล้วกลับกลับไปโซนเลยครับเพ่
เล่นในวงนะเพื่อน
โวยเจอโวยอยู่แล้ว โอ้อีกแกไอ้เหี้ยตายนอกวง
เอาเพื่อนไปในวง
ฉลามชุบเพื่อนฉลามชุบเพื่อน
แล้วของกูไม่ได้สนด้วยนะเอาจริงๆบางทีอ่ะ
แดงมีสีแดงมีคนตายนอกวงสองคนน่ะบอกให้มาเล่นในวง
ดึงเพื่อนมาทันนะนอกวงลูกบีอ่ะ
มันมีคนตายไกลหนึ่งคนน่ะ
คนนั้นมันโดนด่าฟรีไงเข้าใจปะ
ครับรวมกลุ่มไว้อย่าแยกกันอย่าแยกกัน
ตายนอกวงกันเต็มเลย
โอ้โห
ทำไมบูมีอะไรอีกอะ
อ๋อเท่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 แดงเลยเพื่อนด้วยแดงเลยแดงน้ำมีเพื่อนด้วย
อีโม
บำสับเบกันป้าบำสับเบกันป้าบึ้มบอมสัมเบ้ครับพี่เปิดเปรี้ยงป้าโคลิเชตบรอป้าเพื่อนอีโม
โอ้โห ซูบัง
จริงเพื่อนจริง ดาวโก้จัดพวก
เราไม่ติดนะชุบปุ๊บเราไปปั๊บเลยอะ
น้ำเงินชุบครับชุบเพื่อนรัวชุบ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 ไปชุบไปเรา
โอ้
เราขึ้นเยอะเราขึ้นเยอะ น้ำเงินชุบเพื่อนครับชุบก่อนชุบก่อน
เออฆ่ากูจนได้
ไม่แล้วทำไมแดงไม่เปลี่ยนมีดอ่ะ ไม้มันตีหัวเพื่อนเนี่ย
<laughs>
น้ำเงินชุบครับน้ำเงินเลยเพื่อนครับ เอ ดี รัวๆกด เอ ดี ย้ำๆเลยครับ
น้ำเงินน้ำเงินไม่ต้องชุบแล้วเพื่อนจะหมดแล้ว
น้ำเงินเกิดมาชุบเพื่อนด้วยครับเกิดมาชุบเพื่อนต่อ
เหี้ยจะตจะตายห่าหมดแล้วไอ้สัตว์
เขาไม่ไหวแล้ว
ไหวครับไหวไหวไม่ไหวอะไรอ่ะ
กลับบ้านเลยเพื่อนของลูกนี้ไม่ได้แล้วพวก
โอ้ยใช่ปะเนี่ยคนพูดน้ำเงินหรือแดงเนี่ย
น้ำเงินพวกดูดิเยี่ยเพื่อนเล่นไม่ดีเลยอีโก้จัดอับเหรอ
สภาพ
น้ำเงินน้ำเงินกลับบ้านเลยกด F เลยเพื่อน
เนี่ยผมคิดว่าไม่ได้ด้วยเฮียคิดว่าหมดด้วยเรื่องของเรื่องอะ
เฮ้ยแดงดำลีแดงดำลีเอาดำก่อนปิดดำก่อน
เพื่อน โก้จัดอ่ะอีโก้จัดอ่ะน้ำเงินอ่ะ
จบแล้วไอ้หอบน่าจะน่าจะมาขอโทษไอ้ นี่แล้ว มันจำจำเสียงไม่ได้
สีแดง
ขอโทษครับพี่เมื่อกี้โซนนัวไปหน่อยพี่
แล้วทำไมมึงไม่เปลี่ยนมีดอ่ะ มันเล่นมีดกันจะตาย
มี มีอารมณ์กันอยู่พักหนึ่ง นี่ผมก็เลยงงว่ามันมันจำน่าจะจำไม่ได้แหละดูจากสภาพแล้วอ่ะ
น้ำเงินกลับบ้านเลยเพื่อนน้ำเงินกลับบ้านเลยเพื่อน
กลับไม่ได้ครับกลับไม่ได้
เอาเปิดเพื่อน
เออชุบแล้วยังมือเพื่อน
แล้วแล้วตอนที่ไอ้ เนพูดออกมาพอดีใช่ปะมันก็เป็นดันดันไปชนไก่หอมจะพูดพอดีด้วย แต่ผมว่าจะเปิดจะเปิดข้างไว้ตลอดว่าว่าใครพูดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีเราบางทีเสียงมันนัวแล้วเราจะได้รู้ว่าไอ้ไอ้เหี้ยอันนี้เพื่อนเราพูดเว้ย เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ ได้ลงได้ลง
เฮ้ยน้องใจเย็น
แดงนะมึงโง่เล่นก็ปิดไม่ตาย โรงเรียนมึงก็โง่ต้องเอาไม้ไม่เล่น
มีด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 เพื่อนมีดเลยมีดเลยมีดเลย
มีดออกไม้เข้าเร็ว
มึงก็โง่เชื่อ
กูเข้าหมดอ่ะ
โอ้สวยเพื่อนนั่นแหละสิ่งที่กูอยากได้ยินพวก จัดไปเพื่อนหรือเลยพวกหรือเลย เอาเพื่อน
เออผมว่าอย่างนั้นจะดีว่ะ
เพื่อน
เออเอาเลยเอาเลยเว้ย
แล้วเราก็บอกกันว่าเอ้ยกูจะกัดเวลานี้นะ
ไม่ตายหรอกพี่อ่ะ ของกูนะ
เออ
เหี้ยเลย
ใครคือยุกยอวะ
มองโจครับมองโจผม เอฟ ซี ครับพี่